สวัสดีค่ะอาจารย์บีค่ะ วันนี้ค่ะอาจารย์บีจะให้ทริคเทคนิคผู้หญิงมีเสน่ห์มัดใจชาย ขอแค่มีสามข้อนี้นะคะ ของง่ายๆ มันมีมากนะแต่อาจารย์บีขอแค่สามข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เกียรติ ผู้ชายจะชอบการที่ผู้หญิงให้เกียรติค่ะ ให้เกียรติทั้งเวลาที่ออกไปเจอสังคมนะคะ ทั้งสังคมเพื่อน สังคมผู้หลักผู้ใหญ่ การที่เราให้เกียรติยกย่องเอ่อให้เกียรติสามีนะคะ หรือแฟนของเราเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ตัวของแฟนเรานะคะ ถูกสังคมเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเค ในเมื่อขนาดตัวแฟนเขายังให้เกียรติ สังคมก็จะให้เกียรติตามไปด้วยนะคะ ตัวแฟนก็จะรู้สึกโอ้โห รู้สึกดีนะคะ ว่าเฮ้ยแฟนของเราภรรยาของเราให้เกียรติ สิ่งที่เราต้องมีมัดใจชายคือหนึ่งการให้เกียรติอันดับที่หนึ่งเลยนะคะคำพูดคำจาก็เช่นเดียวกัน คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ อันดับที่สองยกย่องชื่นชมนะคะ ถ้าผู้หญิงที่ยกย่องสามีหรือยกย่องแฟนนะคะ ยกย่องในความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำดี สิ่งที่เขาทำเรื่องที่ดีๆให้กับเรานะคะ แม้แต่กระทั่งว่ามันจะเล็กๆน้อยๆ ก็จะต้องชื่นชมเขา แล้วก็ต้องยกย่องเขาเช่นกัน ผู้ชายจะรู้สึกพาวภูมิใจ รู้สึกเป็นเจน t เ l แมนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่า เขาจะอยากทำให้คุณอีก และจะเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณ ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดีจังเลยทั้งให้เกียรติทั้งยกย่องเชิดชูเขา อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกมีคุณค่า เมื่อผู้ชายรู้สึกว่ามีคุณค่าที่อยู่กับผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ย เขาจะอยากอยู่กับคุณ และข้อสุดท้ายข้อที่สามคือเอาใจใส่ ถ้าคุณทั้งยกย่องให้เกียรติเชิดชูชื่นชมเอาใจใส่เนี่ย บอกเลยว่าผู้ชายนะคะ ที่ดีๆนะคะ ร้อยทั้งร้อยยังไงก็จะอยู่กับคุณค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงเอาใจใส่มันจะทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องเอาใจใส่อาหารการกินคุณชอบอันนั้นไม่ชอบอันนี้นะคะ การดูแลเรื่องเสื้อผ้านะคะ การดูแลเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ และรวมไปถึงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆการถามไถ่นะคะ บางทีเราอาจจะมองเอ๊ะไม่ต้องถามก็ได้ก็แค่นี้เอง แต่การที่เราถามเรื่องเล็กๆนี่แหละค่ะ มันคือส่วนเติมเต็มที่สำคัญ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะขาดกับไอ้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า หรือว่าขาดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ใจคุณผู้หญิง ถ้าคุณใส่ใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ คุณจะสามารถมัดใจผู้ชายเนี่ยให้เขารู้สึกประทับใจคุณนะคะ รักคุณนะคะ แล้วก็ให้เกียรติคุณ อยากอยู่กับคุณ นี่คือเสน่ห์ที่ผู้หญิงควรมี ขอแค่ง่ายๆ สามข้อนี้ค่ะ ถ้าคนไหนมีทั้งสามข้อนี้เลยนะ แต่ผู้ชายยังไม่โอเค บอกเลยว่า ปล่อยไปเลยค่ะ คุณไปหาคนใหม่เลยนะคะ ถ้าเราดีขนาดนี้ทั้งสามข้อไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ผู้ชายยังไม่ได้เรื่องก็อย่าเอามาทำมะเขือค่ะ เพราะมันเสียเวลานะคะ